ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ตามข่าวประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีคุณผู้ชมนะครับโทรมาถามในวันที่ไลฟ์สดนะครับ บอกว่ารัฐบาลจะมีการแจกเงินเพิ่มกลุ่มผู้สูงอายุ สามพัน บาทจริงไหมอ่ะสตางค์ไปเช็คมาแล้วนะครับ เป็นข่าวปลอมนะครับ อันนี้คือปฏิทินในการแจกเงินผู้สูงอายุนะครับ เขาได้ประกาศจนถึงวันที่ แปด กันยายน ปี หกหก ก็คือปีนี้นั่นแหละนะครับ และเงินก็ยังได้เท่าเดิมนะครับ คือตามขั้นบันได หกร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ขั้นบันไดอายุนะครับ ดังนั้นแล้วข่าวที่บอกว่าเงิน สามพัน เนี่ยจะให้เนี่ยเป็นข่าวปลอม คุณผู้ชมอย่าเชื่อเด็ดขาด หากใครดู YouTube ช่องไหนนะครับ เป็นการประกาศออกมา แล้วก็ปิดคอมเมนต์ ไม่ให้เราแสดงความคิดเห็นเนี่ยให้คุณตีเลยว่ามีโอกาสเป็นข่าวปลอม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่คุณผู้ชมท่านใดนะครับ ไปดูข่าวอะไรนอกจากนี้แล้ว เอ๊ะ มันจะมีแจกจริงหรือเปล่า คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอได้เลย เดี๋ยวสตังค์เนี่ยจะไปเช็คข่าวให้ หากข่าวไหนจริงก็จะบอกว่าจริง ข่าวไหนปลอมก็จะบอกว่าข่าวปลอม เพื่อที่จะไม่ให้คุณโดนหลอกนะครับ อยากดูข่าวจริง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ สตังค์จะส่งข่าวจริงให้คุณถึงหน้าจอ YouTube คนที่กดกระดิ่งก่อนจะได้รับข่าวจริงก่อนใครจากช่องสตางค์มีเดีย ดูช่องสตางค์มีเดียไม่โดนหลอกแน่นอนครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ